ครับแล้ววันนี้ก็มาพบกับลูมินนะครับหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าน้องง่วงนะครับวันนี้น้องง่วงนะฮะซึ่งมีลูกค้าได้เข้ามาจัดยางและล้อแม็กกับเรานะครับในส่วนยางนะครับเราก็มีให้เลือกมากมายนะครับแต่ลูกค้าเลือกเป็นยางไซหลุนตัว RA01 ซึ่งเป็นยาง soft treadwear 180 ครับ และส่วนล้อแม็กลูกค้าเลือก RE30 นะฮะแต่ยังเลือกไม่ได้นะครับว่าเป็นสีกันหรือว่าสีน้ำตาลนะครับซึ่ง2ตัวนี้ต้องบอกครับว่าเป็นแม็ก Flow Forming นะครับล้อเบาครับเรามาดูกันครับว่าลูกค้าจะเลือกแม็กสีอะไรใครทายถูกนะฮะทายเข้ามาครับ ใครทายถูกเฮียนนท์มีส่วนลด 2,000 บาทให้สำหรับลูกค้าที่ทายถูกนะครับใช้สำหรับเปลี่ยนยางหรือเปลี่ยนล้อแม็กยางได้เลยครับ และเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่าน้องง่วงคันนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเสร็จแล้วเจอกันครับ ให้เฮียนนท์จัดรับรองว่าจบ